สวัสดีครับก็กลับมาพบกับกูหลอนเรื่องเล่า กูหลอนเรื่องเล่านะครับก็จะเป็นรายการที่ นำประสบการณ์หรือนิยายสยองขวัญหรือประวัติทั้งในและนอกประเทศนะครับ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนที่จะไปรับฟังกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงฮานาโกะซังซึ่งเป็นตำนานเรื่องเล่าที่ย้อนกลับไปเมื่อสมัยเจ็ดสิบกว่าปีที่ผ่านมา สำหรับเรื่องราวต้นกำเนิดของฮานาโกะซังนะครับ มีหลายแหล่งมากแต่ที่ได้รับความนิยมพูดถึงกันมากที่สุดก็คือในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้ถูกทิ้งระเบิดโจมตีซึ่งมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยได้เข้าไปหลบระเบิดในห้องน้ำหญิงชั้นสาม ของอาคารที่สามของโรงเรียนนะครับ แต่โชคร้ายที่โรงเรียนเนี่ยถูกระเบิดอย่างจังทำให้อาคารเนี่ยพังทลายลงมาและทับผู้หญิงคนนี้ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็มีชื่อว่าฮานาโกะนะครับ ทำให้นางฮานาโกะเนี่ยตายทั้งเป็นจากนั้นวิญญาณของเธอก็ได้ติดอยู่ภายในห้องน้ำนับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา เรื่องราวของฮานาโกะซังก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในกลุ่มนักเรียนชาวญี่ปุ่น มักถูกมาใช้เป็นหัวข้อในการทดสอบความกล้า หรือเด็กๆเนี่ยก็จะทำการท้าทายโดยให้เพื่อนร่วมชั้นบางคนไปทำพิธีเรียกฮานาโกะซังในตอนเย็นหลังเลิกเรียน โดยการที่เข้าไปห้องน้ำหญิงชั้นสามห้องที่สามแล้วเคาะประตูสามครั้ง จากนั้นถามว่าฮานาโกะซังอยู่ในนั้นหรือเปล่า เมื่อพิธีกรรมดำเนินมาถึงขั้นนี้ ส่วนใหญ่แล้วเพื่อนในกลุ่มทั้งหมดก็จะพากันวิ่ง ปล่อยให้คนที่เอ่ยปากเนี่ยอยู่ตามลำพังในห้องน้ำ เมื่อความหวาดกลัวของผู้ถามท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงัด และตอนเย็นด้วยความมืด จะทำให้ความกลัวเนี่ยพุ่งถึงขีดสุด ถ้าหากฮานาโกะซังอยู่ในห้องน้ำเธอจะกระซิบตอบกลับมาอย่างช้าๆว่าใช่ฉันเอง ผู้ทำพิธีเนี่ยมีสิทธิ์ตัดสินใจณตอนนั้นเลยว่าจะเดินหนีจากห้องน้ำหรือเปิดประตูห้องน้ำเข้าไป แต่ถ้าหากเปิดประตูด้วยความอยากรู้อยากเห็น หรือในบางครั้งประตูห้องน้ำอาจจะแง้มออกเล็กน้อยเหมือนกันเพื่อเป็นการเชื้อเชิญก็อาจจะได้พบกับฮานาโกะซังที่อยู่ในนั้น โดยพื้นฐานนะครับฮานาโกะซังเนี่ยเป็นวิญญาณที่ไม่อันตรายแต่ในบางครั้งเธออาจจะทำอันตรายกับมนุษย์ได้ถ้าหากทำพิธีกรรมขอให้ปรากฏตัว เพราะโบราณเนี่ยครับเชื่อว่าฮานาโกะซังมีความต้องการอย่างแรงกล้าในการหาเพื่อนเล่นซึ่งทำให้ในบางครั้งเนี่ย ฮานาโกะซังจะถามคนที่เปิดประตูว่าอยากเป็นเพื่อนกับฉันไหม หากตอบว่าใช่ ฮานาโกะซังก็จะโผล่ขึ้นมาจากชักโครกแล้วลากคนคนนั้นลงไปสู่นรกในฐานะเพื่อนชั่วนิรันดร์แต่ถ้าตอบว่าไม่ก็ถูกฮานาโกะซังเนี่ยจับฉีกออกเป็นชิ้นๆหรือในกรณีที่ดีที่สุดก็คือถูกสาป อย่างไรก็ตามนะครับในบางครั้งเมื่อขานตอบรับเสียงเรียกแล้วฮานาโกะซังเนี่ยอาจจะยื่นมือซีดขาวที่เต็มไปด้วยเลือด กระแทกประตูออกมาและลากผู้ที่เรียกเนี่ยลงนรกโดยไม่ถามอะไรเลยหรือในบางครั้งเนี่ย ก็สั่งให้ฝูงกิ้งก่ามากัดกินร่างกายของเหยื่อ จนเลือดเนี่ยกระเซ็นไปทั่วห้องน้ำแดงฉานเลย นอกจากการทำพิธีเรียกฮานาโกะซังเพื่อขอให้ปรากฏตัวแล้ว บางครั้งอาจจะมีสัญญาณแปลกๆเกิดขึ้นในห้องน้ำที่บ่งบอกว่า ฮานาโกะซังยังอยู่ใกล้ๆบางครั้งไฟในห้องน้ำอาจจะดับลงไปเองก็มี หรือว่ามีเสียงหัวเราะดังขึ้น หรือเสียงประตูห้องน้ำที่เปิดปิดเปิดปิดเป็นเสียงดังที่อยู่ในห้องน้ำที่ว่างเปล่า ถ้าหากใครไม่อยากพบเจอฮานาโกะซังนะครับขอแนะนำว่าถ้าได้พบกับสัญญาณเหล่านี้ให้รีบถอยห่างจากห้องน้ำนั้นโดยเร็ว เพราะวิธีที่ดีสุดในการป้องกันตัวเองจากฮานาโกะซังเนี่ย คือการไม่พยายามเรียก หรือท้าทาย แต่ถ้าหากได้พบกับฮานาโกะซังโดยบังเอิญ หรือทำพิธีเรียกแล้วกลัวจะถูกทำร้าย วิธีเดียวที่จะหยุดยับยั้งความกระหายเลือดของฮานาโกะซังได้ก็คือ การเอากระดาษผลสอบที่ได้คะแนนเต็มให้ฮานาโกะซังดู ซึ่งอย่างไรก็ตาม ฮานาโกะซังก็ไม่ใช่เรื่องสยองขวัญเพียงอย่างเดียวในห้องน้ำของโรงเรียนญี่ปุ่น ที่คอยหลอกหลอนชาวญี่ปุ่นมา และยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่าง คาชิมะเรโกะ เด็กสาวที่โชคร้ายถูกรถไฟทับจนร่างขาดเป็นสองท่อนที่คอยคลานเดินด้วยสองมือต้องพาขาและร่างที่เหลือเพียงท่อนบนที่เต็มไปด้วยเลือดของตัวเองเนี่ยหาจังหวะบุกเข้าไปในห้องน้ำ ผ่านช่องระหว่างประตูกับพื้น พร้อมกับถามคำถามถ้าหากไม่พอใจคำตอบ เธอจะทำการฉีกขาดจนกระทั่งขาดออกจากร่างกายอย่างสุดสยอง แต่ถ้าหากในห้องน้ำใดที่มีฮานาโกะซังอยู่เธอจะคอยปกป้องเด็กๆจากวิญญาณร้ายตนอื่นในห้องน้ำ นอกจากนี้ทุกคนยังสามารถหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อของฮานาโกะซังได้อย่างง่ายดาย เพียงแค่ไม่ไปยุ่งกับห้องน้ำที่สิงสถิตของเธอ ฮานาโกะซังนะครับเป็นเรื่องราว หลอนที่เขย่าขวัญชาวญี่ปุ่นมานานตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จากนั้นเนี่ยได้กลายเป็นตำนาน เมืองที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หลังจากนั้นเรื่องราวของฮานาโกะซังเนี่ยได้ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันหรือเกมและสื่อบันเทิงอีกมากมาย จนทำให้ฮานาโกะซังกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมสังคมนิยมของญี่ปุ่นอันแสนสยดสยองจนถึงปัจจุบัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของฮานาโกะซัง เดี๋ยวเรื่องหน้าเราจะมาพูดถึง คาชิมะเรโกะวิญญาณที่โดนรถไฟทับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ ข้อมูลนะครับจากคุณเป๊ปซี่ พี เอส วาย นะครับ ห้าห้า ถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์ฝากคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ กดแชร์ให้ด้วยก็จะเป็นกำลังใจอย่างมากเลย สำหรับวันนี้ ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ